ครับ การเซตค่า Reader ยี่ห้อ HIKVISION เอ่อ รุ่น จะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่น DS-K หนึ่งแปดศูนย์สอง เอ็ม ขั้นตอนแรกให้เรา activate เดี๋ยว มองเห็นไหมครับ ให้เราติ๊กครับ แล้วก็ activate ใส่ password ครับ activate เสร็จให้เรา set ไอ พี ที่เราต้องการ ของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ใส่ password โอเค หลังจากนั้นตัวเครื่องจะทำการ รีเซ็ต รอสักครู่ เมนูเป็นภาษาจีน อ่า โอเค วิธี add นะครับ ให้เรากด เดี๋ยวนะ เห็นไหม ดอกจัน ศูนย์ สี่เหลี่ยม password จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยว เมนูมองไม่เห็น อ่า แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จากนั้นกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกครั้ง แล้วก็กด add user สี่เหลี่ยมอีกครั้ง ให้เอาการ์ดมาแตะ แต่การ์ดที่ผม add จะเป็นการ์ด MIFARE ผมไม่เห็นเลย อ่า ให้นำการ์ดมาแตะ อ่า แล้วก็กดยืนยัน อันนี้ก็กดยืนยัน แล้วก็กด เราไม่มี password นะครับ ให้เราใส่เครื่องหมายดอกจันกลับไปเลย อ่า ต่อไปเอาการ์ดอีกใบมา add นะครับ กดสี่เหลี่ยม การ์ด ทำไมถึง add การ์ดสองใบ เพื่อให้เห็นความแตกต่างครับ การ์ดคนละชนิด แต่วิธี add เหมือนกัน อ่า เสร็จแล้วกดกลับ การ์ดใบแรกนะครับ ไม่ได้ การ์ดใบที่สองนะครับ ได้ครับ อ่า ทีนี้วิธีแก้ไขสำหรับการ์ดใบแรกที่ไม่ได้นะครับ ให้เรามาที่โปรแกรม สี่พันสองร้อย จากนั้นให้เรา add อุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ตั้งชื่อ test อ่า ให้เราไปที่ Access Control ไปที่นี่นะครับ โหมด Parameter อ่า แล้วก็ไปที่ MIFARE จากนั้นให้เราทำการปิด เอ็ม วัน MIFARE นะครับ แล้วก็กด Save ครับ เดี๋ยวเรามา test กันอีกครั้งนะครับ ได้แล้วครับ และอีกใบหนึ่ง ใบนี้ก็ได้ครับ โอเค ตามนี้นะครับ